พี่จำลิปสติกสิบสีพี่ได้ไหม
อย่าลอง
ที่เพิ่งสั่งแล้วเพิ่งส่งไป
เออที่เพิ่งสั่งเออใช่
อ่า
ประมาณวันที่หลังสงกรานต์ด้วย
จำได้ใช่ไหม
มาฮอดบ่ทันสิบมื้ออยู่เป็นไดสิบสีถ้าเบิดละติสิบมื้อ
เออ บอ
มันถ้ามื้อละแท่งปานนั้นติเดี๋ยวนี้สิบลิป
ไม่ หนูจะบอกว่ามันใช้ดีมาก
อ่า
อืม
มันเป็นสีที่สวยแล้วใช้ดี
อืม
อืม
แล้วติดทนมาก
อืม
อืม
แต่ปัญหาของหนูคือพี่รู้ไหมว่าตอนนี้อ่ะสิบสีที่พี่ส่งไปอ่ะ
อืม
มันเหลืออยู่สีเดียว นี่ นี่อืม
สีนี้
หมายถึงว่า
เบอร์
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดแปดนี่จะเป็นออกสีโซนส้มใช่ไหมเขาเรียกสีส้มบ่สีโอรสสีโอรส
นี่คือ นี่คือ นี่ใช่ เออบ่ฮู้เออสมแหละ
อ่า
อืม
พีช
สีพีช
อืม
มาที่พีชก็เลยทาสีพีช
อืม
โอเค แล้วมันเป็นยังไงปะเนี่ย
แล้ว
มันเหลือ
มันคือเหลืออันเดียว
มันเสียไปไสอีกเก้าอัน
มันเสีย
แสดงว่าทีมงาน
บ่
ทีมงานผู้ชายซุมนั้นลักไปทา
ไม่ ไม่ใช่ หนูหลงหมองไว้
โอ้ยเนาะ
หนูหาบ่ทันพออยู่
ผู้ชายซ้ำเนี้ยเหรอ
อีหลี
ซ้ำนี่ก็ทายบ่ดิน
ฮะ
เอาอัน
อิหยังเกาะ
อันนี้ผู้นี้มาแต่ไสนี่เดี๋ยว
ซ้ำนี่ก็ทายบ่
เดี๋ยว นี่มาดาม
ฮะ อะไร
ผู้นี้มาแต่ไสฮะ
ก็มีกระถ่าย
มาอยู่นี่
มาน้ำกันบ่
ว่าซั่น
อืม
มาน้ำกันจังไหนจังพาลูกไปพุ่น
ต้องถ่ายไปโอ้ ไปตัวที่ตัวเรียน
โอ้ยขี่ไปบัดลาดหิน
เอาเรา เราบอกเราฮู้ทางเนาะแม่นบ่
เราก็รู้ว่าอันไหนทางอันไหนไม่ใช่ทางไง
แล้วว่า
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจุดหมายที่จะมานี่อยู่ตรงไหนรู้แค่ว่า
อันใดทาง อันใดทางอันใดป่าน่ะฮู้แม่นบ่
เออสำนั่นคำว่าหูทางคือรู้ว่า
ก็ยาแล้วชุมเจ้าก็หลงคือเก่า
นั่น
เนี่ย
เอาแม่คือหูว่าเขาหลง
เอา
ลงให้แล้วคำคอยเข้าไปเบิ่งไปชุ่มในช่องเขาไปเบิ่งในช่อง
ครับก็ลูกแม่เนาะ
อืม
โอ้ยที่รักคอยมาแล้วได้
บ่ลงก็บ่แม่นแล้วเนาะ
โอ
ที่รักคอยมาแล้ว
ลูก้แม่เนาะ
โอ้โอ้โอ้
อ่าเดี๋ยวไปเอาที่รักก่อนแป๊บ
อืม
โอ้
ใช้คำว่าที่รักด้วยนะ
ที่รัก
อ่า
ไม่ใช่คนธรรมดา
อดีต อดีต
เอาล่ะ
แกะอดีตอยู่ในใจ
อดีตคือขาตะกะเตน
อดีตวัง
คำคำว่าอดีต
บัวบาน
ไม่คำว่าอดีตมันอยู่ในใจไปไหมไปไหมโอ
นี
เอาเชิญเชิญนั่งเชิญ่นั่ง
้ ปูมาปูมาเดี๋ยวไปเอาผ้าคลุมมาให้ปูก่อน
ปู่เชิญนั่งครับปู่
เอาอยู่บ่คาคอมมื้อนี่
อ้าว
อีหยังเจ้าคือเดียวเบิ่งลูกชายเจ้าแท้
เฮ็ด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 บุญติปู่ ค่าคอมเดี๋ยวไปเฮ็ดบุญบ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ช่วงนี้ไม่มีงานบุญ
โอ้เบิดแล้ว
เออ เออ ช่วงนี้หมดงานบุญแล้ว
เออ
นะครับ ก็ให้เก็บไว้ เพราะว่า
เก็บไว้เก็บไว้
เดี๋ยวเผื่อมีงานบุญจะได้เอาไปต่อยอดนะ ต่อยอดพระปงพระป่าวาสัน
อ๋อเอาเอา
นะ
เอาอยู่บ่คาคอมนะฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
ยังบ่รู้ในใจอยู่
ฮะ เอา
อืม
คาคอมตัวเองก็ยังบ่ฮู้ว่าฉันสิหายาผ้าหรือสิหายายจำลองก็ว่ามาสันโลด
อ้าว
คนน่ะแม่คือไปมีส่วนเกี่ยวข้องละบัด
เออทำไมเกี่ยว
เอาแม่แม่
ใช่ไหม
คือไปถามเอา
แต่ใดแต่ใดแต่ใดคือว่าเรา
เออ มันมันมีสิทธิ์อยู่ติเดี๋ยวนี้
เออ
แต่แรกๆหูไปแต่
ฮะ มันมีสิทธิ์อยู่ติ
โอ้ยรายการเลยลูกชาย
แรกๆมาเลยเรา
ครับ
มื้อนี้เว้าบ่ม่วนว่ะ
ตลอดตลอดเราเอาหวนมาตลอด
เออ โอ้ยเนาะ
อ๋อ
รัก รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องงง
ครับ
โอ
ไว้
คอยสิรัก้แบบชู้สาวได้จังไดเพิ่นเป็นอ้ายแหม
ความรัก เออ
อ๋
เออ
รักกันเหมือน
บอความ
อ
พี่เหมือนน้อง
หมายผมเนี่ยที่ตลกอีหยังก็ได้ แต่ตลกเรื่องซ่องค่าคอมมิชชั่นนี่มันบ่ได้
โอ้ย ได้เนาะค่ะช่องให้โลด
นั่น
ให้น้องโลดติคือจั่งใด
โอ้ยสุดยอดนะ
พูดแล้ว
สุดยอดสุดยอดโอ้ยรับมุกทัน
คุณน่ะ
อ๋อบ่ชมเสียแรงก็จำลองบันเทิงศิลป์บ่บ่เสียแรงเลย
อ่า
เอาสรุปรับงานไหมนี่
รับ
เดือนหน้านี่รับงานไหมจำลองบันเทิงศิลป์เนี่ย
รับอืมรับ
ที่อุบลที่อุบลแม่ ไปบนนี่
ไป
โอ้
เอ้า
หลานชายกูขาไปกินเลยบัดนี้
เสียยัง
โอ้
มัน
ย่าผ้าได้คือบ่มาฉัน
ยัง
อยู่ใส่บ่มาหรอกเพราะเราจะไปนอนวัดมื้อนี้เราบวชแล้ว
อืม
เฮ้อ
เราบวชแต่ได้เฮาเออเพราะว่ามื้อนี้วันศีลใหญ่เราต้องไปนอน
แม่นดิ บวชชักมือ
วันศิลป์ใหญ่
บวชตลอดบวชเนี่ยมือเดียว มื้อนี้ละอืมซ้ำว่าบวชตลอดนะเราเรานักบัตรนักบุญ
บวชตลอด โอ้ยมันสร้างว่าแท้
อืมบวชตลอด
เจ้าชิบอเหงาฉันบอก
ฮะ
เจ้าชิบอเหงาบ่
นี่
เอาก็สิไปใส่บาตรอยู่
บ่
เอาแม่เจ้าทายเหรอบอก
ปู่บอก
บ่เหงาบ่เหงา
แม่เจ้าทายคลิปเหรอบอก
คุณเอ๋
บอทายอยู่นี่เด้
บ่
เอาให้คุณแม่เป็นคนมอบของมาดิพีชนะคะ
เออให้คุณแม่วะซะ
โอ้คุณแม่มอบยังไง คุณแม่จะยักเอาอยู่
ไม่ไม่
คุณแม่พร้อมยัก มอบพอเป็นพิธีนะครับ แล้วก็ไปยักหลังไม่
เอ้ามาไอ้มาที่พี่ก็แจกเหรอ
อ่า รับ
เอา
ฮะ
ค่า
กระแจกสิคะ
วันนี้
คอมมิชชั่นจากมาดิพีทนะครับ
เอ้าวันนี้ก็แจกเหรอ
ให้ปู่ผ่อง
ค่ะ
อืม
นะครับ
เออ
ครับผม
ผม
ของปู่ก็
ครับ
เออ
มี
รายการ
รู้
ตัวแท
แล้ววันนี้
น
คือของปู่อ่ะเข้า
มาดิพีท
อ่
บัญชีทุกเดือนแห
อ่า
า
ละ
อืม
ใช่ใช่
อ่า
แต่ว่าเอกสาร
วัน
คุณ
อยู่กับหนูนี่แหละ
นี้นะ
ซามาได้
คุณแม่
ซามา
หนู
จำลอง
ดิพีท
บ่เห็น
เอออัน
มามอบค่า
ปู่หนูก็บ่ให้แล้ว
อันนี้อันนี้ก็เราเราก็เป็นเจ้าของเลย
คอมแมน
หนูจะฝากปู่มาให้ทำ
คือกันเลยนะเราหาเรา
นี
ฝากพี่ป้าไปให้
่ปู่
ชาร์จอยู่บ่
ทำเช็ค
จำได้ปู่จำได้
อันนี้คือบ่ได้เปิดว่ะ
ชาดโย เปิดแล้วนี่ดิ
เอามาเอาเดี๋ยวน้องฟังดู
อันนั้นน่ะ
ว่าแล้ว มือ
เปิดแล้วเพราะว่า
มือมือซ้ายฟังมือขวาเตรียมยักษ์แล้วเตรียมยักษ์แล้ว
โอ
เอาอัน้นี้เขียน
ย
มือขวาถือซองเนี่ยเตรียมยักษ์เข้ากระเป๋าแล้ว
ไว้อะเพราะว่ามัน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 เสียงเสียมันเข้ามาทางในมันถือว่ามันสดสดๆอะนะ
อือฮึ
อ๋อปู่ปู่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวหนูข้
โอ
เออ
อดูหน่อยปู่ต้องตรวจเช็คแล้วค่ะหนูว่า
มัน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 ส่งสดบ่วะ
ต้องส่งตรวจเช็คแล้ว
ชื่อใหม่ก็ได้คุณพี่นี่
นี่
ฟังเงียนอยู่
มันยังทำงานอยู่แต่ว่ามันอาจจะประสิทธิภาพอาจจะลดลง
อืม
อืม
เนื่องจากเนื่อง
โอ้เพิ่นเอาอันนี้เขียนไว้มันช็อต
ใช่ ใช่เนื่องจากมันต้องตรวจเช็คแล้ว
มันมันเป็นสีอยากมันมัน
ทำความสะอาด
มันสีช็อตช็อตเจ็ดเจ็ดนี่บ่
สีอยาก สดสด
เอาไปจุ่มน้ำเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปู่เอาอย่างนี้
สีอยากสดสดเฮามึงว่า
ไม่ได้
ค่ะ
เอ้าก็ทำความสะอาดเนาะ
เอาจังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่หนูขอที่
คนละอย่าง
เขา
อยู่
เอาคนอย่าง
เขาเขาไม่ได้ให้ล้าง
แต่ปูไม่ใส่เครื่องซักผ้าเลยแหละทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวหนูขอที่อยู่
เออปั่นเลย
หนูจะหนูจะส่งเครื่องทำความสะอาดให้
ถ้า
อืม
แล้วหนูจะส่งกลับมาให้
อัน อ่าเออถ้ามันอันที่อยู่กับสำนักทะเบียนบ้านมาบ้านเลขที่สี่สิบหก
อืม
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เนี่ยไปกระจดเอา
ครับเดี๋ยวให้น้องต้นอ้อ
อะ
อ่าพี่สู้จด
จด นอกรอบ
อ่าจดจดมีปากกาอยู่เมื่อกี้ปากกา
พี่สู้จดช่วยกัน
ตกลงสิเอาคือบ่เอาขาค้อนหรือว่าอยู่จังสั้นล่ะ
อยู่ไหน
เอาเอา
เอาเอาเอามอบ
อ้าว
ไหมล่ะ
ก็
ค่าความก็สั่นเอาเอา
ก็ธรรมดาเลยเว้ยก็ต้องสร้างว่าว
แม่ลองเตรียมแม่ลองเตรียมยักษ์แล้ว
ครับ
มันก็ มันก็ต้องเอาตลอดนั่นแหละเออ
จดให้แน่ไอ้
อืม
หาแต่ยากเดียวจังจังรับดอกถือไว้ซะก่อน
ก็เดี๋ยวลง ลงลง
เว้ากันซะก่อน
เอาคน
คลิปก่อนค่อย
เออ
ที่เอาคลิปนี่
จดก็ได้ที่อยู่นะเออ
เออเออ
นี่เขาเอาคลิป
แสแสเอาแล้ว
นี่นี่นะครับ
นี่เอา
วะเอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปทำความสะอาดให้ก่อน
นี่มอบค่าคอมแล้วเด้อ
อ่า
มอบค่าคอมมิชชั่นของ
ให้แล้วเด้ อเนี่ย
ขอบ
มาดิพ
ขอีขอบคุณ
ทนะครับผม
ของของของสามาดิพิษ
มาก ๆนะเออไป
ครับ
มอบให้ปู่พง
ซามาริพิษเออ
นะคะ
ครับ
ไปเรื่องน้ำมันเหลืองแหละ
ไปในซ่องเดียวกันบอกกับยาผ้านะ
ค่ะ
เอาไป
แล้วก็นี่เนาะ
ซ่องเดียวกันไหม
อ่าขอบคุณห็ลาย
แล้วก
ๆ ขอบคุณหลาย
FO FO นี่เดี๋ยวต้นอ้อจะเอาไปล้างทำความสะอาดให้ปู่เนาะค่ะ
ๆ อ่า อ่า ก็ว่ามันสีสดๆข่อยก็เลยเขียนไว้มันมันถือเคียงเฮามันเป็นดิดๆๆๆ
ค่ะ
อ๋
ในๆ
ปู่เพราะว่าเนื่องเนื่องจากว่าอ่า
อ
เออ
FO น่ะ มันต้องมีการล้างทำความสะอาดเพื่อที่ให้เข็มและไอออนอะทำงาน
โอ้
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะส่งตรวจวัดไอออน
อืม
แล้วก็ทำความสะอาดคือตัวเครื่องให้แล้วก็ขอที่อยู่ปู่เอามา
มัน
พี่สู้จด
ครับ
บ้านเลขที่
อุ้ยอุ้ย
ยิบ
แม่
โอ้
โอ้
โอ้ย
อืม
ย
ยที่คอยหัวที่หัวตั้งเนาะ
โอ้ยหัวด่วน โอ้ยกราบ
อ้าว
เพื่อเพื่อนคือ
ขออภัย
อ่า บ้านเลขที่ค่ะปู่บ้านเลขที่ค่ะ
แห้งแต่มาแห้งแต่ บ้านเลขที่สี่สิบหก
อบรมการล้างเครื่องเลย
อืมอืม
อ่า
เขาแล้ว
พ่อนั่น
ล้างเป็นไหมคราวนี้
ก็ไปก็ไปแล้วก็จะได้ล้าง
เป็น
โอ้ล้าง
ล้าง
เอง
เป็นแล้ว
แบบใด
จัดเลยจัดเลย
มันบ่มีเครื่องมือ
โอ
เห็นไหม้
ยขออ้างเนี่ย
มันบอเดแต่ว่ามันก็ต้องวัดไอออนคือเก่าแหละ
ขออ้างเนี่ย
อ่ะบ่แม่น
มันต้องวัดไอออน
มันมันไม่มีเครื่องวัดไอออน
บ่เอาลงไปล้างควกๆในอันนั้นแหละ
เออ
อืมแล้วแล้วถามว่าล้างเป็นไหมล้างเป็นเพราะไปอบรมมา
อ่า
เอาพ่อเอา
แล้ว
อืม
หูดังพ่อเอาหูดังมาวัดไอออนดูสิ
อ่า ฮึ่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 
เอามันวัดได้อยู่ติ
เอาเอาหูพ่อมา
ได้ยินอยู่
เออ
ไอไอออนเป็นยังไง
สวดๆเลย
นี่
โอ้ได้ยินอยู่
อ๋ออันนี้คือแสดงว่าไปเรียนมาแล้ว
ไปเรียนมาแล้ว
อืม
เรียนเรียนแค่เอาหูฟัง
เอาหูฟัง
ก็
เออได้ยินเอา
ก็ดีเด้ใส่คือกันนี่ก็ได้
คำว่าได้ยินซ้ำนี่ก็เป็นสร้างได้แล้ว
นี่แหละอันนี้
เออ
เอามาฟัง
มันมันสีสดๆขนาดนี้มัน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 
เออเงือดไหลว่ะ
เออได้ยิน
ถือคิง
ปู
อ๋อ
เฮา
พอง
ติดเดียดเดียดเอ้า
คือ อ่า ตัว
ว่า
ปูพอง
นี้มันมันบ่ได้เป็นหยังปูคือบางทีมันเกิดไฟฟ้าสถิตอ่ะใส่
บ่
นั่นล่ะ
เออแมน
เสื้อบางตัวเ
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
แมน
สื้อบางตัวที่เป็นใยใยเป็น
ยายแมงมุม
มันมันสิเขาจะ
ยาย
บ่บ่ข้าอยู่นอกเสือ
เอิ้นใยหยังก่อน
โอ
ยาย
ไมคอน
บ่เป็นหยัง้
ยายสีแบบนี้
ไม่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 
ใยแมงมุมนี่เขา
ผ้า
ยายสี
มาทำ
ผ้า
แบบเพชร
เสื้อได้ด้วย
ผ้าไมคอนผ้า
พลอย
เหรอแม่
เออ
ไมคอน
แน่
ที่เก็บประจุไฟได้
เออ มันมันสิไปเกิด
เออ
เกิดการเสียดสี
ไฟฟ้าสถิตเออ
แต่พูดถึงใยแมงมุมมันก็ไม่เกิดไอออนนะแม่เนาะ
ถ้า ถ้าอยู่นอก
เอามัน
เออใช่
เสือบ่เป็นหยัง
มีแสง
ใช่ผมเชื่อแม่
มันมีแสงแวบแวบวับวับในเสือ
เออถ้าว่า
แสดง
น่ะนะ
ถ้าว่าติดติดติดเนื้อมันยัง
แสดง
โอ้
ถึงมีอาการ
เออ แสดงว่าปูมียังมีไฟอยู่ปู
อันนั้นหิ่งห้อยเข้าเสื้อ
โอ้ยไฟยังแห้งอยู่
มีแสงใน
ไฟยังแห้งอยู่
เดี๋ยว
แสดงว่าไปนอนแล้วหิ่งห้อย
สองโตมัน
เดี๋ยว
เข้าเสื้อ
ข้างในยัง
ใยแมงมุมใยแมงมุมอยู่ใส
มันมีแสงมีไปวับ
บ่
มันมีแสงวิบวับ
ถ้างั้นเอาอย่างนี้หนูก็
เอามีตัวเนาะ
คือคือหนูอ่ะ
อืม
รับอาสาที่จะ
ส่งไป
นี่แบบเสือเจ้านี่นี่นี่เห็นบ่มีมันเป็นสะเก็ดดาวอยู่นี่เบิ้งแน่นี่
ใช่ คือคือหนูจะส่งไปที่ศูนย์ดอนเมือง เนาะ แล้วก็สำหรับลูกค้า
ไหน
นี่
อ๋อ
ท่านใดที่
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกกากเพชรกากเพชร
เป็นลูกค้าพ่อชิดนะคะก็
ก็นั่นแหละมันก็สดได้
อย่างนี้นะต้นอ้อจะแนะนำ
คือมัน
อ๋
ว่า
อ๋อมันช็อตได้
จะไม่มี
เออ
ใช่
อ
น่าน่าน่าเห็นบ่นี้มันเหลื่อมมงมงอยู่นี่
คือต้นอ้อจะแนะนำว่าอ่าเครื่อง UFO เนี่ยมันต้องมีการซ่อมบำรุงรักษา
เหลือมงมง
ว่าวคือหัวผมเนี่ยเหลี่ยมม่งๆไหม
หรือตรวจเช็ควัดประจุไอออน
เออ
อ่า วัดวัดเข็มวัดไอออนอยู่ตลอด
ว่าวเหือลูกแท้
เออ
นะคะ ก็ก็ไม่ถึงกับ
รับประกัน
แม่
ตลอด สมมติจะสามเดือนห้าเดือนหกเดือนก็
แม่เปรียบอย่างอื่นไม่ได้เหรอเหลื่อมอย่างอื่นไม่
เออ
หรือบางท่าน
ได้เหรอ
ทำไมอวยพรลูกแบบนี้ล่ะแม่
มีเคยมีลูกค้าที่ตกน้ำด้วยนะพ่อ
เอา เหลื่อมมงมงก็คือหมายความว่า
ตกน้ำก็คือส่งสามารถ
อยู่ในเสื้อ
มัน
ส่ง
เจ้านี่มันวิบวับ
วิบวับ มันวิบวับ
ให้เราดู
อ๋
เออ มันวิบวับ
ว่าของไฟมันเสียหาย
อ
แต่มองดูน่ะ
ไหม อ่า ถ้ามันเสียหายจะมีการเปลี่ยน
แต่อันนี้มันก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรไหมข้างในเราก็จะแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่ง
มันก็เกี่ยวกันครับโลเพราะว่าหลูด
คือตอนนี้คือตอนนี้เขามี
เป๋า
มืออยู่
รับประกัน
ตุง
แต่ว่าอาจจะมันจะถือ
ห้าปี
นี่วัน
เนื้อ
ห้าปี
นี้
ก็ได้
คือ
วันนี้ปู่ผ่อง
เอาไว้
แบบว่าแค่
เล็ง
กระเป๋าตุง
เล็ง
ล้าง
ใช
นะครับ ได้รับ
ล้า
่
ค่าคอมจาก
งแล้วก็เช็คไอคอน
ล้างเช็ค
มาดิพี
ให้
ไอออน
ทด้วยแล้วก็
แต่
ให้
มีรีอา
ว่าถ้าแบบว่า
คอยบ่
ด้วยนะครับ
เปลี่ยน
ได้เล่
ถ้าเปลี่ยน
นะฮะ
อุปกรณ์
งหยังดอกนะปูพองนะ
ถ้าเปลี่ยนอุปกรณ์น่ะต้องเสีย
เล่งเบิ่งกระเป๋าเงิน
ก็ก็จะมีค่า
เพราะว่าเราเราเรา
คือสีตุงตุง
ใช้จ่ายตาม
เออ
แท้
โอ้
มันมีค่าใช้จ่ายตามตามจริง
ก็แค่ค่าอุปกรณ์แหละไม่
รับทรัพย์วันนี้เรียกว่า
กระเป๋า
ไม่ไม่ได้บวกอะไร
รับทรัพย์
ตุงนะ
แต่
เพิ่มหรอก
ปูพองเขาไม่ใช่กระเป๋าแบนแฟนก็จะไม่ทิ้ง
ว่าคือถ้าแค่เราจะเอาไปล้างเครื่องอ่ะก็ล้างฟรี
ใช่ค่ะ
อ่า
เออด้วยด้วยความเหมาะสมก็สองถึงสาม
อ่า
โอเค
เดือนก็ไปส่งล้าง
ใช่แต่
เห็นบอกกระเป๋า
ได้แล้ว
ตอนนี้คือต้นอ้อจะ
เพิ่นตุงเด้
ครับ
ส่งเครื่องของปู่ผ่อง
กระเป๋าชุมเจ้ายังแบนอยู่ชมพ่อบ่มีเมียจักเทือ
นะคะไปล้างทำความสะอาดและวัด
เพราะว่ากระเป๋าตุงน่ะมันก็เกี่ยวกับบัตรกับหยังหั่น
โอ้คืออวยพรอีกแล้ว
ที่ดอนเมืองนะคะที่ศูนย์
ล่ะเงินก็มีอยู่บ่
บัตรหยัง
ดอนเมือง
หลายบัตร
เขาบ่ใช้บัตรดอกคือ
นะคะ
บัตรประชาชน
มือนี่
อันนี้ได้ที่อยู่แล้วแต่
อ่า
อ๋อบัตร
ไม่มีเบอร์โทร
ว้าย
รูด บัตรหยังมีหลายบัตร
ปู่บอกไม่เคยใช้เบอร์โทรเดี๋ยว
อ่า
เจ้าบ่ได้
มีคนส่งมาบ้าง
ผู้สร้างสรรค์ความฮานะครับ
ไปใส่สิไป เฮ็ดเฮ็ด
อ้าวมันเป็นของ
คุณแม่จำลองจาก
โทษเบอร์โทร
บัตรประจำตัว
จำลอง
เจ้าของ
มันต้อง
บันเทิงศิลป์นะ
ใส่ก็ได้
ประจำตลอดเด้เราต้องได้ใช้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
บอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ฝากกดไลค์กด
เออ
พ่อพ่อก็จะโทรมากกันเดียวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหันละถึง
แชร์คู่หูรีอาด้วยนะครับขอบคุณครับ